สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้จะเป็นการพูดคุยให้ข้อมูลนะครับในกรณีที่เราเนี่ยครอบครองปืนไว้หนึ่งกระบอก นะครับแบบนี้ แต่ปืนกระบอกนั้นเป็นปืนที่ติดเงื่อนไขเป็นปืนสวัสดิการนะครับห้ามโอนภายในห้าปีหรือยกเว้นตกทอดทางมรดกแต่ว่าเราเนี่ยเกิดเสียชีวิตไปนะครับยังไม่ถึงห้าปีเลยแล้วปืนกระบอกนั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรอันนี้คือประเด็นแรกนะครับที่จะพูดคุย และในประเด็นที่สองเนี่ยเป็นประเด็นที่เราเนี่ยเกิดพลาดพลาดตรงที่ว่ามีคดีความติดตัวเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนำปืนติดตัวติดรถไปแล้วเกิดถูกตรวจค้นพบเจอนะครับส่งฟ้องนะครับดำเนินคดีเรียบร้อยนะครับก็คือมีคดีความติดตัวเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนแบบนี้ถ้าต้องการที่จะซื้อปืนกระบอกต่อไปเนี่ยมันจะทำได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้จะพูดคุยให้ฟังกันนำปืนออกมาพูดคุยทุกครั้งนะครับต้องตรวจสอบความปลอดภัย กระบอกนี้นะครับโค้ นิ้วอยู่นอกของไก ปลดแมกกาซีนนะครับดึงสไลด์ ตรวจเช็คในรังเพลิง ปืนปลอดภัยลดนกลม ทำทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืนนะครับ สมมติว่าคือปืนกระบอกนี้ นะเป็นปืนสวัสดิการนะครับเงื่อนไขก็คือห้ามโอนภายในห้าปี นะเงื่อนไขแบบนี้เลยครับแล้วเกิดวันดีคืนร้ายนะผมเนี่ยเกิดเสียชีวิตไปนะครับทั้งๆที่ยังไม่ครบกำหนดระยะเวลาในการโอนได้ห้าปีนะจะต้องทำอย่างไรนะครับ สิ่งที่จะต้องทำนะครับก็คือทางญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวผมเนี่ยจะต้องดำเนินการนะครับในเรื่องของการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดก ทีนี้นะครับเรื่องของใครเนี่ยที่จะมีสิทธิ์นะครับเป็นผู้รับมรดกก็จะมีลำดับเนี่ยอยู่หกลำดับดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือผู้สืบสันดานนะหมายถึงบุตรโดยชอบธรรมนะครับหรือว่าภรรยาหรือสามีที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายอันนี้คือลำดับที่หนึ่งนะครับ ลำดับที่สองก็คือบิดามารดา นะของของเราเองนะครับบิดามารดา สามก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสี่ก็คือพี่น้องร่วมแต่บิดาหรือมารดาเดียวกัน นะครับห้าก็คือปู่ย่าตายายหกก็คือลุงป้าน้าอานี่คือหกลำดับนะครับในการที่จะไล่เรียงไปว่าใครที่จะมีสิทธิ์เป็นผู้จัดการมรดก ย้อนกลับมานะครับในกรณีที่ผมเนี่ยยกตัวอย่างไว้นะครับสมมติว่าผมเนี่ยเสียชีวิตไปนะคนที่จะดำเนินเรื่องทั้งหมดนะครับก็คือภรรยาผมเพราะผมเนี่ยมีการจดทะเบียนสมรสไว้ดังนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นลำดับแรกในการที่จะไปร้องต่อศาลเพื่อให้เป็นผู้จัดการมรดกแต่ถ้าสมมติว่าผมเนี่ยไม่ได้แต่งงานไม่มีทะเบียนสมรสนะครับใดๆเนี่ยคนที่จะเป็นคนเดินเรื่องในการเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยก็คือพ่อแม่ของผม นะถ้าไม่มีพ่อแม่นะครับก็ต้องเป็นญาติพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจะเป็นตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับและถ้าเผื่อว่าผมเนี่ยแต่งงานนะครับแล้วก็ภรรยาผมอาจจะเสียชีวิตไปนะครับอยู่กับเฉพาะลูก ลูกเนี่ยจะเป็นผู้จัดการมรดกนะครับแต่บุตรนั้นจะต้องบรรลุนิติภาวะนะครับอายุจะต้อง ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จึงจะมีสิทธิ์ นะจึงจะมีสิทธิ์นะครับสรุปนะครับตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของลำดับในการที่ใครเนี่ยจะเป็นผู้จัดการมรดกก็ให้ดูตามลำดับชั้นไป นะครับแค่ตรงนั้น และถามลึกลงไปต่อนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยตัวคนเดียว ไม่มีญาติพี่น้องไม่สามารถที่จะสืบเสาะได้นะครับว่าเราเนี่ยมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับใครตัวคนเดียวเลยล้วนๆแล้วเราเสียชีวิตไปนะครับปืนกระบอกนั้นจะต้องไปอยู่ตรงไหน นะครับขั้นตอนตรงนี้นะครับผมก็คาดว่านะคาดว่าน่าจะต้องตกไปอยู่กับทางภาครัฐ จะต้องเป็นสมบัติของแผ่นดินไปนะครับเพราะว่า ไม่มีใครที่จะมารับนะครับสืบทอดเกี่ยวกับเรื่องของปืนกระบอกนี้ก็ต้องตกเป็นสมบัติของแผ่นดินไป อีกจุดหนึ่งนะครับก่อนจะข้ามประเด็นนี้ไปก็คือห้วงเวลาในกรณีที่ไม่ครบห้าปีนะครับแต่ว่าเสียชีวิตไปตรงนี้จะสามารถโอนต่อเนี่ยได้หรือไม่ นะครับคำตอบคือโอนได้เลยหรือสามารถที่จะเปลี่ยนมือได้เนื่องจากว่ามันจะเข้าเงื่อนไขตกทอดทางมรดกนั่นเองนะครับไม่เกี่ยวกับห้าปีแล้วนะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับให้เดินเรื่องไปตามขั้นตอนหรือถ้าเผื่อว่าไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครที่ไหนเนี่ยก็เดินไปที่อำเภอตามทะเบียนบ้านไปขอคำแนะนำนะครับจากทางเจ้าหน้าที่ท่านท่านก็จะให้คำแนะนำมาอย่างดีแล้วก็ละเอียดและให้เราเนี่ยเดินตามขั้นตอนนั้นๆไป นะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะครับก็คือเรื่องของคดีความในกรณีที่เราเนี่ยมีคดีความติดตัวนะครับเรื่องของอาวุธปืน นะ แล้วคดีความนั้นสิ้นสุดลงแล้วนะครับสิ่งที่เรากังวลก็คือการจะไปขอซื้อปืนกระบอกใหม่เนี่ยจะทำได้หรือไม่ นะครับอยากได้มากนะครับปืนอีกหนึ่งกระบอกแต่ว่าโอ้โหมีคดีความ กังวลเหลือเกิน คำตอบนะครับก็คือสามารถยื่นขอได้ตามปกติเลย แต่ต้องใช้นะครับใบสิ้นสุดคดีความแนบเอกสารของเรานะครับในการยื่นปสามปกติแนบไปนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องของการตรวจประวัติเนี่ยมันขึ้นมาอยู่แล้วแต่ก็จะมีใบสิ้นสุดคดีเนี่ยเป็นตัวหักล้างกันนะเพราะนั้นยื่นได้ปกติส่วนจะได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของนายทะเบียนหรือในอำเภอท่านนะครับเพราะนั้นก็สบายใจไม่ต้องรอระยะเวลานะครับแต่ถ้าเผื่อว่ามีโทษจำคุก นะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยติดคุกนะครับมีเรื่องของคดีความร้ายแรงอันนี้อาจจะต้องรอเวลาไม่มั่นใจนะครับว่าห้าปีหรือเปล่า ต้องให้พ้น ห้า ปีไปก่อนนะครับ จึงจะยื่นขอซื้อปืนกระบอกใหม่ได้นะเดี๋ยวไปเช็คชัวร์อีกทีนึงนะครับว่าระยะเวลาเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้า ปีหรือเท่าไหร่นะครับ ถ้าเผื่อว่ามีสมาชิกท่านใดมีข้อมูลนะครับ ตรงจุดนี้ก็อาจจะพิมพ์คอมเมนต์นะครับ เป็นการให้ข้อมูลกันนะก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาอ่าน นะครับในวันนี้ก็ฝากเอาไว้ สอง เรื่องสั้นๆนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ